เราตีเด้อพี่น้องเลยเรื่องก็คือ
ผู้บ่าวน้อยใส่เสื้อธงปุยใส่เสื้อปุย ไทยท็อปไทยท็อปว่าบ่แม่นเสื้อปุยเด้
โอ้
เสื้อ
แม่จะได้
เสื้อหกสีเขาเด้อนี่ได้
ราคาสามหมื่นด้วย
เออเขาบ่ซื้อ สามหมื่น เสื้อตัวนี้ สามหมื่น ได้จังได๋นุ่ง บ่ สามหมื่น บ่ได้นุ่งเด้อพี่น้องเอ้ยบ่เสื้อแบบนี้ก็ได้ มา เสียนวาดแหวุ้ย เอาว่าได้ได
อะไรอยู่
ว่าได้ไดว่าได้ได
อยู่ดอก
เป็นตาคือเว้าอยู่บ่คือว่าบ่ดึบบ่ดิบอีหยัง
เนาะ
เออ
นี่ก็เลยที่ แล้วประมาณแล้ว
เฮ้ย นี่นี่ว่ามัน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 เวิร์นนี่
บ่ได้ละบ้าบ้า
นี่แหละ เฮ็ด อ้า บ่คองบ่วางนะ โอ้ย หาอยู่เด้ สองบาทก็วับสามบาทก็วับ ลำเสน้อยเนาะ เซละล่องเด้อนี่เด้อเซละล่องเขื่อนเซสาละล่อง มุ่นคักอยู่ดอก เฮ้ย มีดิดมีดิด เฮ้ย ไป เจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว โอ้ โธ่ เป็นใจไปยังน่ะ นวลจันทร์โอ้ โธ่ แล้วแล้ว โอ้ย แกทอดเกือบกับแม่เหรอ
ไปไม่ใช่ว่าอาป้าเลยงานตรงนี้ตรงนี้เดียว
โอ้ยสิลงหลุมเลย
ตัวเดียวของนี่นี่ตัวหนึ่งเว้ย
มามา
นี่นี่นี่สองเลยสองเลย
สองแล้ววะ สองโตนะพี่น้องเนาะสองโตเลย อ้าวขึ้นมา
สองครับพี่น้องสองสองโอ้
อ้าสองบักใหญ่เนาะใส่โล่เว้ย ใส่โล่ใส่โล่
แล้วใส่โล่ใส่โล่
ป้าเธอใส่โล่ สุดเจ๊กเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้
โอ้มานลิมอนี่
ทนลงแล้วเนาะ
สามบาทนะเว้ยสามบาทตึกได้ได
เออสามบาทได้สองโต้ยามัน
เออ เอาเรื่องเอาเรื่อง สมมันหมู่อยู่ดอกแหละ ขณะนี้ก็ไข่ดอก
โอ้ เสียแต่นั้นละพี่น้องมันได้ปล่อยบ่นี่ตัวหนึ่งเลยสามสามนี่
ว้า คัด อ๋อเถอะนี่เด้
มึงได้ว่าสอง ใส่ไงใส่ไงพี่น้อง
ใช่ใหญ่เด้อ
โอ้
ได้มือนะช้ำบ่นี่
รุ่นนี้แหละได้
อ้าย เอาเรื่อง <laughs> จะจะกลัวจะอยากอะไรบ่
เสียอึงนี่คือสิแซ่สมบนมือแล้วเนี่ย โอ้จะต้องกูใส่โล่ใส่โล่พี่น้อง
อืม
บ่อยากสีโม่นะ
เอาเรื่องอยู่
ออกมาแล้วว่าขี้คู่
กลุ่มลูกกลุ่มเมียอยู่ดอกมอนี่ พูดเต็มกำเลย
ของป้าของมันตายแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นอะไรก็ได้
โอ้ยคุณนายดิ
เงินค้ำต้องมันหายากกว่าป้า เอ้า เราอยู่บ่ปากปากนี่ปล่อยไปยังว่านี่ปล่อยทิมเบิดได้สัก
เอาแล้วอ่ะ
อยากมันนะ แหงหมูบ่ เอาอีกบ่ลูกพ่อซ้ำนี่ โอ้มาสิมาประมาณเด้สิเว้าอยู่หั่นนี่เด้อ
บ่มันคืออยู่เด้มันหวานๆเนาะ
โอ้ยมัน
บ่มันอยู่
มันเว้าเรื่อง ไอ คิว ได้เฮาบ่ฉลาดแล้วเฮาบ่ฮู้ได้มันอยู่
แม่นบ่เลยแหละ
โอ้หายต้องมาตึกต้องไปโลดเฮามาลำน้ำกลนต้องบ่ฮู้แล้วก็ปลาอยู่ บ่เคยได้นะเพื่อนก็บอกให้
แม่น ผู้ผู้เคยได้แล้ว
เออ มันไม่เคยเข้าแล้วป่าเนี่ยมันเข้าสู่ซีสู่หาเนี่ย โอ้เฮ็ดหยุดขึ้นแล้วเฮ้ยกินโอ้เช็ดบ่บ่ได้เด้อ
อืม
กูรู้เฉยเลยแล้วกูเหยียบคอเขาเลย
เป็นคลิปยาวเด้อตอนนี้เด้อคลิปยาวคลิปยาวเลย
เอาอีกบ่ต้น
ให้เบิ่งเต็มๆ
อาหารก็พี่นะฝากคอนนะ ฝากเสื้อ
ทางช่อง YouTube เด้อ อึงอะไรสิ่ง อ่า เอาเว้ย อ่า
แห่ก็แห่มาแต่ที่เนาะ
เออเฮมาแต่ไกล
ทำแน่โยกอยู่ไหนเอา
เออ บ่นำไปนำยันบ่อยากอยู่อยู่
โอ้มันอยู่ ป้าใหญ่มันอยู่น้ำเลิกกันไก่เลย
มันเหมาะอหลีบ่ตะตึกวัน
แม่เป็นแม่ใหญ่เนาะ
เออ
โอ้เข้าลุกอยู่เป็นสี่หกสองเลย
โอ้โหแต่ลูกแห่ก็ยังพอแห้ง
เออเป็นกลัวจ้ะ
ลูกขี้กลัวบักใหญ่ๆ
มาลงมา โอ้ยเดี๋ยว
มือกล้องทลาดลมแต่ก็ห้วย
โอ้ย มาหนัก โอ้ยมาแล้วเป็นงานเนอะ ว่ามันดีเรื่องออกก็แบบ
ธรรมศาสตร์บ้านเฮาเนาะนี่
ง่ายขึ้นง่ายใช่ไหม
เออ อยู่ง่ายกินง่าย สายน้ำ น้ำอัน น้ำเขื่อนเซสาเซสาละล่องอยู่ลุ่มอยู่เทิงนะมันไหลลงมานี่เฮาเป่ง เฮาเป่งน้ำมา คันช่วงยามแล้งนะบ่ค่อยมีปานใด
ยันเลย โอ้โห ลาว